ดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเป็นเช่นเคยนะครับกับ Nobody ประกายแสงนตีนะครับผมเราอยู่ในดีพิบัติ Nobody กับศึกดวลตัวบัคระดับหัวแถวที่เรียกได้ว่า Nobody ปะทะกับจีน่าวูดเร็วจัดๆจริงๆครับเหลือ20 วินะในการล็อกทีมนะครับที่ที่ผมใช้นะจะเป็น Goketsu แล้วก็ไม่มีราชาใต้ดินแล้วนะครับเพราะว่าราชาใต้ดินมัน stun กาโร่ไม่ได้เองและก็กาโร่ครับ6 ดาว 5 ดาวม่วงเป็นที่เรียบร้อยครับจะเป็นไงเชิญรับชมครับ
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม
เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด
เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด 24 ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
เอ๊ะทุกคนพลังกาโร่ผมเพิ่มว่ะ พลังกาโร่เพิ่มเฉยเลยเป็น113ตอนแรกเป็น112พอเข้าศึกดวลปุ๊บเป็น113ว่ะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ ไอ้ก่อนหน้านี้ก่อนขึ้นไลฟ์อะเป็น112นะตอนนี้เป็น113แล้วทุกคนแต่ก็ช่างมันเถอะมาดูครับ5ดาวม่วงทำอะไรได้5ดาวม่วงนะครับเพิ่มค่า HP ถาวรกับตัวเองแล้วก็ 80% ชำนาญหลบหลีกป้องกันข่มขู่ stun และชำนาญ stun นะครับผมเพิ่มอัตราบล็อกให้กับตัวเอง 35% นะครับผมอันนี้คือ passive ของ5ดาวม่วงพลัง113ล้านครับไปดูรอบ16ทีมสุดท้ายเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายกันครับ Nobody X ปะทะจีน่าวูดเริ่มเลย3 2 1 let's go ครับ ไปครับจังหวะนี้640ล้านปะทะกับ550ล้านครับเอาละครับจัดทีมมาเหมือนกันจัดจริงๆทุกตำแหน่งวางตรงตัวแบบเป๊ะๆเด๊ะๆโอ้โหยังกับสะท้อนกระจกเงาแต่ว่าเป็นฝั่งของจีน่าวูดที่ได้เปิดก่อนครับด้วยซอมบี้แมนที่เร็วกว่าในจังหวะนี้ครับอาปากค้างกันมาครับฟาดฟันกันมาแล้วก็ซอมบี้แมนของเราก็สวนคืนกลับไปเช่นกันครับเป็น Goketsu ทั้งคู่ครับกะจะให้กาโร่ยืนถึกยืนทนยืนนานได้นานมากที่สุดแล้วย่ำกระหม่อมกาโร่ไปคืนไปจังหวะนี้คืนกำไรแต่เราเป็นฝั่งสีฟ้าเราจะได้แรงตีก่อนแล้วกาโร่ทางฝั่งของจีน่าวูดยัดมาตรงนี้โอ้โห129ล้าน damage นะ เอาละครับนี่คือการไล่ ulti ครับแล้วเข้าสู่ turn ของพิกกอตไม่มีลูกไฟใช้เลยตีธรรมดามาโอ้วิกกี้นี้เราอยู่ฝั่งสีฟ้าเราเลยได้เปรียบนะจุดๆนั้นนะจุดๆที่พิกก๊อตได้ ulti ไล่ ulti มาก่อนครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถสร้าง damage ของจีน่าวูดได้เหมือนกันแล้วดวงต่อยมาแถวของกาโลครับรับแรงกระแทกไหวจัดๆเอาไปชิวระเบิดเพี้ยกันไปกาโลไม่มีลูกไฟใช้เลยต่อยธรรมดามาแล้วก็ดวงฝั่งของจีน่าวูดนะโบเรายัดหน้ามาแล้ว85คนดูเป็นที่เรียบร้อยครับตรงนี้ขอบคุณมากๆจริงๆแล้วต่อยไปที่ซอมบี้แมนลงไปก่อนเลยครับซอมบี้แมนติดโล่ไปแล้วครับถ้าซอมบี้แมนลงไปนอนเร็วก็จะทำให้ซอมบี้แมนชีวิตหมดได้ก่อนนะฮะตรงนี้แล้วจักรพรรดิเด็กติดโล่ไปแล้วด้วยครับแรงจัดๆจริงๆครับสำหรับการที่ใช้ปิกก๊อตเปิดก่อนมาจังหวะนี้ครับระเบิดเพี้ยกันมาครับแล้วก็มาครับจักรพรรดิเด็กครับเช็ดแว่นกันมาแล้วก็โฮโลแกรมสไตล์ยัดหน้าใส่พิกก๊อตกันมาครับยังมีโล่อยู่แล้วระเบิดเพี้ยกันมาสนามแรงบิดมาครับตรงนี้แล้วไปกระแทกไหว Goketsu ต่อยธรรมดามา91ท่านครับ โอ้โหตรงนี้ระเบิดเพียอู้ระเบิดเพียโลหายครับโลหายอย่างไวแล้วจักรพรรดิเด็กบึ้มไปเลยครับ turn ที่1เท่านั้นครับ turn ที่1เท่านั้นติดโล่กันไปครับแล้วก็ด้วงบอกไม่ไหวแล้วครับขอต่อยคืนมาใส่แถวซอมบี้แมนกับจักรพรรดิเด็กแต่ยังรับแรงกันได้ดีอยู่ครับอู้ระเบิดพิษกันมาซอมบี้แมนลงไปนอนตรงนี้ต่อยมาใส่พิกก๊อตพิกก๊อตบอกยืนอยู่หรือเปล่าระเบิดเพียตรงนี้จักรพรรดิติดโล่อีกทีหนึ่งโดนสนามแดงบิดพิกก๊อตติดโล่อีกรอบหนึ่งครับโอ้โหนี่เพิ่ง turn แรกเท่านั้นครับเพิ่ง turn แรกเท่านั้นต่อยมาแล้วระเบิดเพียโอ้โหพิกก๊อตไล่ ulti ตรงนั้นมีผลจริงครับ มีผลจริงครับอยู่ฝั่งสีฟ้าครับได้ไล่ ulti ก่อนครับมาครับเข้าสู่ turn ที่2ครับซอมบี้แมนยังลงไปนอนอยู่แล้วซอมบี้แมนลุกขึ้นมาหรือเปล่าครับซอมบี้แมนลุกขึ้นมาจังหวะนี้พิกก๊อตไปหวานถ้าซอมบี้แมนลงไปนอนตรงนี้เราได้ buff เราได้ buff ครับเราได้ buff ความเร็วครับตรงนี้แล้วมาครับซอมบี้แมนปามาโอ้โหนี่ทีมงานจับทีมมาดีมากนะครับ โอ้พิกก๊อตได้ไล่ ulti ตรงนั้นทำให้ซอมบี้แมนลงไปนอนในคืนที่2แล้วก็มาครับในนี้เป็นไล่ ulti ก่อนครับไล่ ulti ก่อนไม่เป็นไรครับเดี๋ยว ซอมบี้แมนเราได้เปิดครับ ซอมบี้แมนเราได้เปิดครับ ตรงนี้ฮะต่อยมาครับติดโล่ไปแล้วครับโอ้โหไม่เหลือตัวแน่นอนครับจักรพรรดิไปหวันครับอุ้ยเร็วไปหรือเปล่าครับ อู้เพิ่ง turn ที่2เท่านั้นครับตรงนี้ระเบิดเพี้ยกันมาแต่ซอมบี้แมนเราติดโล่ไปแล้วครับโอ้ยไม่น่าเชื่อจริงๆฮะแล้วกาโลแล้ว final countdown มาตรงนี้ไปครับพันล้านครับปึ้มไปครับ1,500 ล้านครับไปหวันครับสำหรับ Goketsu เหลือกาโลยืนอยู่ตัวเดียวพร้อมกับ ดวงที่เลือดหมดแล้วครับอู้ดวงนี่ไปตั้งแต่ turn ที่2ครับไปตั้งแต่ turn ที่2ครับเกิดขึ้นมาใหม่ครับ อุ้ยเกินไปหรือเปล่าครับพิกก๊อตครับได้ ulti อีกแล้วครับย่ำกำหม่อมกันมาครับตรงนี้อุดลดเลือดดวงได้นะครับ ดวงชีวิตน้อยกว่านี่เราชนะนะครับ ดวงชีวิตน้อยกว่าชนะนะครับ ตรงนี้อุพิกก๊อตยังยืนได้อยู่ด้วยซ้ำครับอาจจะไปหวันแล้วโอเคไม่มีตัวยืนข้างหน้าพิกก๊อตไปหวันแล้วไม่มีตัวยืนข้างหน้าด้วงนะครับด้วงจะอยู่รอดปลอดภัยจนกว่า ulti กาโร่จะมานะครับแล้วด้วงยังมีโล่อยู่ด้วยครับ ตรงนี้ด้วงยังไม่ไปหวันนะครับ ด้วงยังไม่ไปหวันนะครับฝากกดไลค์ด้วยครับฝากกดไลค์กับทีมงานครับฝากกดไลค์กับ ID nobody เองด้วยครับอูสุดจัดครับทีมงานจัดทีมมาดีจัดฮะ อูแก้ทางด้วยการเอาพิกก๊อตไล่ ulti ก่อนเลยครับอยู่ฝั่งสีฟ้าครับพอไล่ ulti ปุ๊บครับซอมบี้แมนลงไปนอนพิกก๊อตลงไปนอนพิกก๊อตติดโล่จักรพรรดิเด็กติดโล่ ดูไปหวันเฮ้ย ulti แค่รอบเดียวฮะ ulti แค่รอบเดียวเป็นอย่างนี้เลยฮะนี่ฮะ turn ที่2ครับเหลือแค่2ตัวครับกับซอมบี้แมนที่ติดสนามแรงบิดอยู่ด้วยฮะ อุ้ยเอาเรื่องจัดครับโอ้โห Goketsu ได้ ulti ด้วยซ้ำฮะตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับจะเป็นยังไงต่อไปครับซอมบี้แมนครับลุกขึ้นมาครับไม่มีโดนระเบิดเพียแล้วครับตรงนี้เอาละครับ ซอมบี้แมนลงไปนอน2ทีแล้วนะ เพราะฉะนั้นซอมบี้แมนลงไปนอนอีกรอบหนึ่งจะเป็นไรครับโอ้โห ตรงนี้ซอมบี้แมนของฝั่งจีน่าวูดนี่จะไปหวันก่อนนะครับถ้าเป็นอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ไม่แน่หรอกเขาว่าเดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับผมใน turn ที่7ใน turn ที่7ต้องดูอีกทีหนึ่ง นะครับโคตรเกินไปตรงนี้เกินไปมากๆจริงๆอุจกาโล่5ดาวม่วงก็มีผล กาโร่5ดาวม่วงก็มีผลนะครับตรงนี้แต่เรื่องการจัดทีมแล้วเอาไล่ ulti พิกอตมาก่อนอันนี้คือเรื่องสำคัญมากๆแก้ทางกันไปแก้ทางมาของจริงครับตอนแรก ใช้ราชาใต้ดิน ไม่ได้ เพราะ speed สู้ไม่ได้ก็เลย Goketsu มารับแรงกระแทกอันนี้คือแก้ทาง ครั้งแรกของทีมงานนะชนะไปพอจีน่าวูดก็เล่น Goketsu เหมือนกันแล้วเราแพ้เราพิกอตมาเปิดก่อนโอ้โห มันสุดยอดจัดๆจริงๆเนี่ยตรงนี้โอ้ระเบิดเพี้ยกันมาครับโซไม่แมนลงไปนอนเช่นกันครับแล้วมาครับ final round เอาชีวิตด้วงก่อนครับตรงนี้กากาโร่ไม่ไปหวั่นอยู่แล้วครับกาโร่ต้องต่อยไปที่กาโร่ครับไม่ใช่ดีต้องเรียกว่าด้วงต่อยไปที่กาโร่แล้วติดสะท้อนนะครับไปหวั่นครับ แล้วก็กลับมาในสนามใหม่ทีหนึ่งแล้วโดนเพลียสนามแรงบิดกันมาครับ เอาละครับด้วงต่อยไปที่กาโร่ครับแต่ว่าไม่มีอะไรอยู่แล้วครับเพราะว่า กว่ากาโร่จะตายก็ turn 7นะฮะ turn 7นู่นนะฮะแล้ว Goketsu ยังยืนได้อยู่ด้วยครับโอ้โหทีมถึกจริงๆฮะทีมถึกจัดจริงๆแล้วดูว่าไปหวันเองด้วยครับจากการสะท้อนของกาโร่ครับตรงนี้ โอ้โห ถ้าเธอกาโร่เราโดนเปิดก่อนถ้ายังมีด้วงอยู่ก็ชนะใช่ครับด้วงยังมีตายเกิดก็ชนะครับถูกต้องครับ ด้วงเรายังปลอดอยู่รอดปลอดภัยอยู่เลยครับด้วงเรายังไม่ไปหวันเลยสักตาหนึ่ง ด้วงเลยไม่ไปหวันอันนี้ไปหวันแล้วอันนี้ไปหวันแล้วหนึ่งเขาโดนสนามแรงบิดมา ใช่ครับ ถูกต้องครับการ save ด้วงกลายเป็นเรื่องสำคัญไปเลยครับ meta นี้ เพราะว่าผ่าน turn ที่7ไปแล้วกาโร่จะไม่มีชีวิตยืนรอดแล้วครับแต่ด้วงเนี่ยครับด้วงมันอยู่รอดปลอดภัยมาตลอดก็จะชนะ อันนี้คือหลักสำคัญครับซอมบี้แมนยัดมาตรงนี้โดนสะท้อนตายเองนะครับ เปิดไป ปิยะเรียบร้อยครับลงไปนอน แล้วก็กาโร่ได้ buff ความเร็วขึ้นมาอันนี้ใส่ด้วงแล้วอันนี้ด้วงเราก็จะเลื่อนรถแล้วนะครับผมเปี้ยงมาเป็นพันล้านครับบอกเลย พันล้านครับ Goketsu ไปหวันครับแต่แล้วจักรพรรดิเด็กยืนได้ จักรพรรดิเด็กก็ key หลักเหมือนกันนะถ้าจักรพรรดิเด็กยืนได้ถึง turn ที่8นี่ก็โหดเหมือนกัน turn ที่7อะ turn ที่7ถ้าจักรพรรดิเด็กยืนได้แต่โดนสะท้อนด้วงก่อนแหละ เปิดไปหวันครับ กลับเข้ามาในสนามใหม่ซอมบี้แมนลุกขึ้นมาครับได้ buff ความเร็วมาตรงนี้แต่ว่า โดนสะท้อนตายอยู่ดีครับสำหรับซอมบี้แมนนะครับผม นี่ฮะลงไปนอนเรียบร้อยครับ turn ที่4ครับเดี๋ยวรอดูอีกทีก็คือ turn ที่7เลยครับ turn ที่7แล้วก็จะวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าด้วงจะไปหวันหมดนะครับมีโอกาสที่จีน่าวูดด้วงจะ ชีวิตจะหมดก่อนใน turn ที่5 turn ที่7นะครับ turn ที่7มีโอกาสที่ด้วงจะชีวิตหมดก่อนแล้วด้วงเรายังมีชีวิตอยู่นะครับผมตรงนี้เพราะว่าโดนสะท้อนไปอีกตรงนี้นะครับผมเรียบร้อยครับเกิดขึ้นมาใหม่คือโดนสะท้อนครับเนี่ยเราต้องไล่ ulti มาอีกทีนึงนะครับ คือ ใน turn ของไล่ ulti เนี่ยจะหมดลงไปเรื่อยๆนะเนี่ยไปหวันนี้แล้วแล้วเกิดขึ้นมาใหม่ แน่นอนครับว่าถ้าด้วงไล่ ulti มาอีกทีนึงชีวิตอาจจะหมดแล้วนะครับ ใน turn ที่4นี้นะครับโอ้โหโคตรจะเกินไปตรงนี้โคตรจะเกินไปไปครับด้วงครับต่อยใส่การโลดโดนสะท้อนเองครับตุยเหมือนกัน เปียะ เปียะก็ไล่ ulti คืนครับแล้วก็เปียะอีกทีหนึ่งแต่อันนี้ไปหวานนะแต่ชีวิตด้วงเรามีเยอะกว่าแน่นอนเพราะว่าใน turn แรกพิกก๊อตทำพิษไปแล้วนะครับ พิกก๊อตที่ไล่ ulti ทำพิษไว้แล้วนะครับ ทำไปแล้วตรงนั้นครับหน้าที่พิกก๊อตคือมาโอ้แล้ว ซอมบี้แมนไปหวันนะเอาละครับตรงนี้แต่ซอมบี้แมนเดี๋ยวก็ไปหวันเช่นกันนะครับไม่ต้องห่วงครับตรงนี้เดี๋ยวรอดู key หลักจริงๆจะไปอยู่ที่ด้วงนะครับ เนี่ยฮะด้วงไปหวันแล้วครับด้วงไม่มีไล่ ulti แล้วเดี๋ยวด้วงจะกลับมาในสนามใหม่พร้อมกับรอไปตุยอย่างเดียวนะครับผมตรงนี้ด้วงเราก็เช่นกันนะครับผมด้วงเราก็เช่นกันแต่ด้วงเรายังมีอยู่ยังมีตายเกิดอยู่นี่ฮะยังมีตายเกิดอยู่แต่ด้วงเขาจะไม่มีไล่ ulti แล้ว ด้วงเรายังมีไล่ ulti อยู่แปลว่าด้วงเราชีวิตจะเยอะกว่า ด้วงเรายังมีไล่ ulti อยู่ ชีวิตเราของเราจะเยอะกว่าแต่ไล่ ulti คืนกลับไปตรงนี้เราก็ตุยเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวรอดูเป็นไงใน turn ที่5นี้ครับไปหวันครับเกิดขึ้นมาใหม่โอเคซอมบี้แมนลุกขึ้นมาครับ ไปครับตอนนี้ซอมบี้แมนก็น่าจะไปหวันเช่นกันนะครับผมเพื่อสะท้อนปิยะ ปิยะโอเคยังมีลงไปนอนหนึ่งรอบนะครับน่าจะเป็น turn ที่7นู่นนะฮะ ซอมบี้แมนจะไปหวันนะครับเปียงไป905ล้านฮะ950ล้านนะเมื่อกี้นี้ต่อยมาครับโดนสะท้อนตายครับอันนี้ด้วงชีวิตหมดแล้วนะ ด้วงจีนะวูชินะชีวิตหมดแล้วครับ มาครับชีวิตสุดท้ายละน่าจะชีวิตสุดท้ายละเจอ Hologram Strike ครับโอ้โหตัดสินกันตรงนี้แหละครับ ตัดสินกันตรงนี้แหละครับใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์โอ้โห100คนครับขอบคุณมากๆจริงๆขอบคุณมากจริงๆ100คนครับฝากกดไลค์กันด้วยครับเอาให้ทะลุโลกกันไปเลยมาครับต่อยมาด้วงมาโดนสะท้อนนะตัวเองนะครับเหมือนกันครับ สะท้อนไปแล้วขึ้นมาใหม่ครับและเข้าสู่ turn ที่6นะครับ turn ที่ใกล้จะเป็น turn ตัดสินเต็มทีครับกาโลยัดมาจังหวะนี้จักรพรรดิเด็กยืนได้ไหมจักรพรรดิเด็กไปหวานแล้วครับแล้วเหลือแค่กาโลกับด้วงอีกแล้วครับเหลือแค่กาโลกับด้วงอีกแล้วแต่ด้วงเรายังมีชีวิตอยู่ครับแต่ด้วงเราเดี๋ยวไล่ ulti คืนกลับไปนะต้องลุ้นกันครับว่าด้วงยังมีชีวิตอยู่รอดปลอดภัยอยู่หรือเปล่าครับแต่กาโลสวนไปจังหวะนี้ด้วงไม่อยู่แล้วนะด้วงหมดแล้วครับด้วงหมดตายเกิดครับแต่ด้วงเราเฮ้ยด้วงเรายังมีชีวิตอยู่อย่างเงี้ยด้วงเรายังมีอีก2ชีวิต ใบหวานเกิดขึ้นมาใหม่ มาครับซอมบี้แมนชีวิตสุดท้ายของเองซอมบี้แมนทำหน้าที่ที่ดีที่สุดแล้วครับตรงนี้ครับสะท้อนไปหวานครับปิยะเรียบร้อยครับ turn ที่7ครับ turn ตัดสิน เดี๋ยว turn ตัดสินรู้เรื่องครับ100ท่านครับสวัสดีด้วยครับปึ๊บไปเอาละครับสุดท้ายครับด้วงครับต่อยมาจังหวะนี้ ปึ๊บไปสะท้อนกลับไปตายเองปิยะโอเคเกิดขึ้นมาใหม่ แล้วเข้าสู่ turn ที่7กาโร่เปิดมาก่อนครับ กาโร่เปิดมาก่อนด้วงไปหวังกันจิตแต่ด้วงเกิดขึ้นมาใหม่นะ ปึ๊บไปเคโอโอเคสะท้อนปิยะ อุ้ยต่อยอีกทีนึงเหรอไล่ ulti เหรออุ้ยแก้ทางด้วยการไล่ ulti อุ้ยด้วงไปหวันป่ะอุ้ยเรียบร้อย จีน่าวูดแก้ทางอีกทีด้วยการไล่ ulti กาโร่ โอ้โหจบอย่างนี้เลยเหรอ พระเจ้า ลืมไปเลยว่าเขาไล่ ulti กาโร่ ถ้าเกิดเราอยู่ฝั่งสีฟ้าเราไล่ ulti กาโร่จะภาพจะเป็นยังไงวะ ไอ้เชี่ย ชนะนำมาตั้งแต่ turn ที่1แพ้ turn สุดท้ายครับแพ้ turn ที่7จริงๆโอ้โห ไอ้เชี่ยอะไรวะเนี่ยเกาหูเลยไอ้นำมาตลอดโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมจริงๆแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ